สวัสดีครับผมนายธนพลผู้ชาติ
สอง
จากวิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี
เหี้ยเว้ย
วันนี้จะมาสาธิตการไล่ลมเบรกครับผมอุปกรณ์มี
ถอน ถอนกำลัง
ประแจแหวนเบอร์10นะครับแล้วก็ที่ใส่น้ำมันเบรก
ครับ ไอ้กี่เติมครับ
เลยบ่ เอินบ่ อยู่แถวนี้ก็ ไว้คิดดิจะบอก อยู่ทางกี้มาเมื่อกี้นี่ไม่ได้เหรอยกที่ไหน
ดี
10 ลิตรครึ่ง
ฮะ
10 ลิตรครึ่ง
10 ลิตรครึ่ง
พอดีว่ะ
ขอเติม
ว่าก็เติม
มันต้องปล่อยออกสักก่อนมันวะ
ยับก่อนยับ
ยับยับ
เหยียบไป
เหยียบมันก็ลงมาเหยียบมันอายมันนี่
นนนกันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้
เหยียบโดนนะเหยียบโดน
เดี๋ยวได้เดี๋ยวนน น้ำมันยังบ่มาน้ำมันยังบ่มาไปเรื่อยๆเอาอีก
ไปเรื่อยๆย่ำย่ำ เย็บ
ขันเขาน็อตขาดปัดเลย
ยับ
เปล่าเลยวะ
ลมแบบลาย
พอดีว่ะมึงปิดลงอ่ะ ปิดลง โอ้กูมาเติมเหมือนพอดี
ไปเรื่อย เรื่อยเรื่อย อีกทิศเทือนับไป
เย็บ
ลงมาเหยียบมันได้ มาเหยียบมันเหยียบเราไปกัน
ไป ได้จังไหม
อีก2 นาที
ออนหัวลมออกไปหน่อยก่อนแต่ให้ไอ้ตัวย่ำ
เนี่ยยังไงโดน
กินไม่ลาไป ขับเองนี่แหละ
ไอ้หัว
ยับ ยับ
เราต้องดูฟองอากาศว่ามันหมดหรือยังครับถ้าฟองอากาศหมดแสดงว่าได้แล้ว
มีโยเบก
ตอนนี้ฟองอากาศยังไม่ได้นะครับต้องไล่ไป อีกสักครู่ครับ
ฟองอากาศยังเหลือเยอะต้องไล่ไปอีกเรื่อยๆ
ยับ
ถ้าอยากให้ไม่มีฟองอากาศต้อง ขันใส่หน้าให้มันปิดใส่หน้าตัวเอง
ตัวตาบอด
หมดตามันแน่นอนครับ
ตัวพัดลมลายอยู่ดีวะ มันบ่เบิดเลย
มึงปล่อยออกก่อนแล้วก็ไอ้เตยย่ำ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 ไปจนปีเขาเลย
นะครับอาจารย์สอนเลยครับเนี่ยเห็นไหม
ยับ
ยาม เริ่มแล้วเริ่มเบิดแล้วเริ่มเบิดแล้วอดใจรออีกจังนิดจันเตย
ต่อไปดูแลไปอยู่
โอ้ยคนละคุณช้าแล้วหน่อยซอส ทำทาอะไรน้ำมันเลี้ยงเรา แต่ของกูครบแล้วนี่4 นาที 3 นาที 7 นาที 13 นาที
ยับ
กู14
จ้ำ
ซื้อไหมได้ไหนแม่กูซื้อให้
ซื้อไปแล้วมัน
จะเอาไปลุยคือเรา ซื้อไหมเลยอีก33มาเนี่ย
ขายดีเด้
ทำไมเอว
ผู้สาวมึงไปใส่
เหนื่อยแล้ว
กลับเลย
ยับ
ที่บ้านเนี่ย
ย่ำ
อีกประมาณ 2 ถึง
พอแล้ว
3 ครั้งนะเอาบอกไป
เบิดแล้ว
อีกหน่อย
ตอนนี้อากาศยังไม่หมดนะครับ
อีกประมาณ
สัก
2-3 ครั้ง
2 ถึง 3 ครั้งครับ
ก็น่าจะได้เป็นอันเสร็จสิ้น
ยับ
สงสารคนยำนั่น
หมดเป็นยัง
ย่ำ
20 วิ
ยับ
ผมขอคลิปเดียวเส้นประกอบเครื่อง เสร็จเสร็จมาสั่น
โอ้ยน้ำมัน ไปไป
เอาละ
ตั้งน้ำเนี่ย
เสร็จแล้วครับ เป็นอันเสร็จสิ้น
เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การไล่ลมเบรค
ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ไปยังฝั่ง
ฝั่งนี้ไม่ฝั่งเดียว
ผมจบผมเอาไว้ ผมขอจบการนำเสนอรายงานเพียงเท่านี้ครับผมครับ